สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้น ชาแนล นะครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลลาดพร้าวครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาฉีดวัคซีนนะครับเป็น AstraZeneca นะครับเข็มที่สองแล้วนะครับหลังจากที่เข็มแรกเนี่ยผมฉีดไปแล้ว ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลยนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยผมจะมาฉีดเข็มที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หลังจากฉีดเข็มที่สองไปเนี่ยมันจะมีอาการอะไรขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะครับ นะครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางกับคนอื่นที่กำลังจะฉีดวัคซีนเข็มที่สองเช่นเดียวกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยพร้อมๆกันเลยครับ
Audio Jungle.
ได้ค่ะแต่พี่จะสวยมากในมุมบนนะอย่าใส่ขึ้นนะอย่าไปเห็นเป็นรูรูแมวพี่
<laughs> ได้ครับ
ขอวางขอบสะพานไม่เกรงสบายสบายเหมือนไม่คุยกัน
ครับ
ขออนุญาตนะคะนิดนึง เยี่ยมเลย วันนี้โชคดีนะหมอหมอเบลจะบอกยาด้วยนะ
อืม
ระวังเบลจะบอกยามากเลย เงียบไปจะดันยามันไม่ได้แรงหวาพอบอกมันดันดันหยุดหยุด
อ่า เดี๋ยวเจ็บเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะเอาขาเข้ากล่อง
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอเชิญหมายเลข A
ไม่แข็งขา
สอง ศูนย์สี่
Audio Jungle.
อัปเดตอาการนะครับตอนนี้หลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับก็คือประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับก็คืออาการเบื้องต้นตอนนี้ก็มีแค่ เอ่อจะเจ็บ ตรงบริเวณที่ฉีดนิดเดียวนะครับตรงแขนตรงแขนด้านนี้นะครับด้านซ้ายข้างนี้ฉีดนิดหน่อยครับนอกนั้นก็ยังไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ ตอนนี้ก็ ทางโรงพยาบาลก็ให้กลับบ้านได้ครับก็ไปสังเกตอาการต่อที่บ้านได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอาการเรื่อยๆนะครับ ว่ามีอาการข้างเคียงอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านเวลามาแล้วนะครับ ประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ อาการเบื้องต้นก็คือก็มีแค่เจ็บๆตึงๆที่แขนตรงบริเวณที่ฉีด เล็กน้อยนะครับ นอกเหนือจากนั้นอาการอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ถือว่า ปกติดีมากครับ เดี๋ยวเราไป เราอัปเดตพรุ่งนี้เลยเลยกันแล้วกันนะครับ ว่าพอถึงพรุ่งนี้แล้วเนี่ยอาการจะยัง ปกติหรือเปล่าคืนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรา ไปรอดูกันครับ โอเคครับทุกคนครับแต่เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับ ว่าหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ ทั้งหมด สอง เข็มนะครับ ก็คือหลังจากเข็มเอ่อก็คือตอนนี้ผมฉีดเข็มที่สองไปแล้วนะครับ แล้วมีอาการข้างเคียงยังไงบ้างนะครับสำหรับของผมเองนะฮะก็คือหลังจากที่ฉีด ไปแล้วประมาณสัก ห้าหก ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีอาการนิดนึงก็คือก็คือเจ็บบริเวณที่ฉีด แล้วก็มี ลักษณะเหมือนกับ ครั่นเนื้อครั่นตัวนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ไม่ได้มีอาการอะไรมาก แล้วก็ หลังจากนั้นผมก็ กินยาพาราไปนะครับสองเม็ดนะครับ แล้วก็เพื่อจะดักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ คืนนั้นเนี่ยก็จะมีอาการเหมือนกับว่าเออ จะ มีการตื่นขึ้นมากลางดึก ซึ่งแบบตื่นมาแบบผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยคือปกติก็จะไม่ได้ตื่นแบบนั้นนะครับ ก็ แล้วก็ ในคืนแรกเนี่ยก็จะแทบจะไม่มีอาการอะไรนะครับ พอวันที่สองเนี่ยมันก็จะมีอาการมากกว่าเดิมนิดนึง ก็คือมีอาการเหมือนกับว่า จะเป็นไข้ต่ำๆนะครับ แต่ว่าพอไปตรวจที่วัดไปตรวจวัดอุณหภูมิแล้วเนี่ยอุณหภูมิก็ปกตินะครับ ไม่ได้มี ไข้หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คืออุณหภูมิก็อยู่ประมาณ สามสิบหกจุดสอง สามสิบหกจุดสาม อะไรเงี้ยครับ ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมาเกินกว่านั้น นะครับ ก็ถือว่าปกติแต่เพียงแต่ว่าอาการมันก็คือจะมีอาการแบบเพลียๆเพลียๆแล้วก็แบบเหมือนกับ หนักๆหัวจะรู้สึกเหมือนคนที่แบบเป็นไข้แล้วก็เพิ่งฟื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยอาการหลังจากนั้นก็จะก็มีแค่นี้นะครับ จนวันแรกผ่านไปเนี่ยแต่ในระหว่างวันแรกเนี่ยผมก็จะกินพารา ไป ดักๆไปตลอดอะครับ ประมาณสัก เอ่อ สี่ห้าชั่วโมงก็จะกินพาราไปสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พอหลังจากวันแรก ผ่านไปนะครับ ก็คือก็คืออ่าผ่านไปหนึ่งวันนะครับ พอตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งก็คืออาการนี้ก็คือทุกอย่างก็คือหายไปหมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีอาการอะไรนะครับ ก็โดยโดยสรุปก็คือ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอาการเนี่ยมันก็แล้วแต่คนด้วยเนาะบางคนก็จะมีไข้เยอะหน่อย บางคนก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยครับเดี๋ยวผมคาดว่าอีกสักอีกสักพักหนึ่งอะฮะก็จะมีอาจจะลองไปตรวจภูมิดูนะครับว่า ภูมิมันขึ้นเท่าไหร่นะครับสำหรับแอสตราสองเข็ม ซึ่ง ในประเทศไทยเนี่ยยังยังไม่ค่อยมีคนที่ไปตรวจสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าหากว่าผมไปตรวจแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าหลังจากที่ไปตรวจไปแล้วนะครับผ่านไปสักเดือนหนึ่งสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วลองไปตรวจดูว่าภูมิขึ้นเท่าไหร่นะครับแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ